โทษ เธอทำโทษเลย
ล่าสุดผ้าใบขาดบ่
ทำโทษเลยเธอทำแบบนี้ไม่ได้ เราตกใจขวัญเสียหมดเลยดูหน้าน้องซีดหมดเลยน้องตกใจ
โอ้ยบอกว่าสิแต่เก่าบ่ โอ้คือกินน้ำบักพร้าวคือเถอะเนาะ
เนี่ยกินน้ำมันยืด
มื้อนี้กินน้ำบักพร้าวมื้อนี้ พอเมื่อคืนนี่กินไวน์ไปแล้ว นี่ยังละฮอซี่
แม่ลูก
โอ้ยให้ประเทศผ้าใบแล้วสักก่อน
เบิ้งไปยืนเบิ้งอัน หำเขาจะหนาซีดเบิดยามึง
น้องกำลังกินข้าวนะคะไปกินข้าวแล้วจะแต่งหน้าพี่น้อง นะคะนี่บอสกำลังกินข้าวนะคะ ก็พี่เอกกำลังกินข้าวพี่น้องกินข้าวเสร็จก็จะแต่งหน้านะคะพี่แจ็คกี้มาแต่งหน้านะคะวันนี้นะคะทักทายพี่แจ็คกี้ด้วยนะคะ นี่ อย่างนอกบ้านนอก สุด ล่าสุด ปาดบอสเอาสุดมาฝากฮอซี่ อี นี่น้องพีมาแล้วน้องพีมาแล้ว เจอหน้าน้องพีแล้ววันนี้ขึ้นเวทีอยู่นะใช่ไหมนี่
ถูกกันนะตื่นเต้นอยู่นะแต่ไม่ได้ขึ้นนาน
พี่แพรวเช็ค sound รออยู่นะ
เหรอคะ
เช็คให้อยู่
เขาจะจบเพลงนี้
มีอะไรมีเชฟบาร์แล้วก็อะไรอ่ะ ไม่อีกเพลงนึง อ๋อ มีเชฟบาร์แล้วก็อะไรนี่แหละเดี๋ยวต้องไปดู เจมห้องน้ำเพิ่งเปิดหรือเปล่านี่ ห้องน้ำเปิดหรือยัง ไล่รอหน่อยแป๊บนึงสัก10 นาที ไปเข้าห้องน้ำกดแบรี่
บัตรเท่าไหร่
ไป100
สวัสดีครับสวัสดีทั้ง 1,200 ท่านนะครับ สำหรับแม่ๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งบัตรราคา100 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ สุดคุ้มกันเลยทีเดียว <laughs> ให้มันเข้ากับเพลง <laughs> สวัสดีครับ เปิดพัดลมเคลื่อนที่ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆแดนเซอร์ น้องเจเล่ยังไม่ได้มาครับน้องเจเล่น่าจะมาช่วงเข้าซ้อมทีเดียวครับ เดือนหน้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการแต่งหน้าของแดนเซอร์นะครับอันนี้ก็น้องเนเน่มาแล้ว
ค่ะสู้
อันนี้ก็จะเป็นบอสแต่งหน้าอยู่นะครับ ติดคุมฝนนิดหน่อย ครับ ก็กับสวัสดีแม่ๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อยู่กับแอดมินช่วงนี้ 18:46 น.นะครับ <laughs> ให้มันเข้ากับเพลงไหมฮอต มันเหมือนแบบดีเจรถบัมป์แหม <laughs> ครับ สาวๆก็แต่งหน้าอยู่นะเฮ้ยแบตเหลือน้อยแล้ว น้องเพลงก็นั่งแต่งหน้าอยู่พี่บอสซันแต่งให้เนาะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณครับ ดูพระเอกนางเอกหน่อยเดี๋ยวเดินวนกลับไปอีกรอบนึงครับ น้องไมค์ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ ขอดูน้องพี น้องพีเดี๋ยวเดินกลับไปอีกรอบนึงครับ น้องเกมพูดเก่งเสียงเพราะขอบคุณครับ คุณยายศิลดานะครับกำลังแต่งหน้าอยู่วันนี้ก็ ฉ่ำมากเข้ากับลุคหน้าฝนฟิลกันน้ำนะครับ <laughs> สวัสดีครับ คือเศร้าๆ ครับแล้วก็สวัสดี 1,300 ท่านนะครับสำหรับแม่ๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับรีบซื้อบัตรจองตั๋ว บัตรวันนี้ราคา100 บาทเท่านั้น Walk in หน้างาน Walk in หน้างานชมฟรี
เสียงดังมากเลย
ใช่
สวัสดีผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ บางบัวทองนะคะ
จังหวัดนนทบุรีเขตนนทบุรีนะครับ
รีบจองตั๋วซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้เลยนะคะเข้ามาดูหน้าใหม่บอสทั้งสองได้เลยนะคะ วันนี้ 2 ทุ่มถึง6 ทุ่มค่ะ4 ชั่วโมงเต็มนะคะ วันนี้
ป๋า2 ทุ่มถึง6 ทุ่มคนที่ไหนครับนี่ <laughs> เที่ยงคืนสิเราเป็นคนภาคกลางนะ <laughs> รอในกลุ่มแล้วครับจากสมุทรสาครรอในกลุ่มแล้วค่ะดูจากพัทยาสวัสดีครับ ซื้อตั๋วเท่าไหร่ ซื้อตั๋วบัตรราคา100 บาทครับแต่ถ้า walk in มาหน้างาน ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับนอกจากว่าอาจจะมีค่าสั่งเครื่องดื่มนิดหน่อยครับเป็นเวทีโดมนะครับวันนี้ ข้างๆเวทีโดมก็จะเป็นพวกบ้านลมเครื่องเล่นนะครับ งานใหญ่มากวันนี้ อันนี้พี่วินเนอร์มาแล้วแม่แม่ถามหาพี่พีอยู่ มาพี่พีมาแล้ว อยากเห็นนางเอกแอด น่ารักคุยดีโปรโมทงานนะขอบคุณครับ แบตใกล้จะหมดแล้วอ่ะ <laughs> แบตเหลือ20 เปอร์สวัสดีครับ นี่นะครับคนบุคคลในคลิปเมื่อวานนะครับ กำลังซับได้ <laughs> เห็นภรรยาเดินสวยมาก เห็นแล้ว นี่คู่กรณีนะครับ ครับ แล้วก็ต้องขอกราบ แม่แม่พี่ๆอีกรอบนึงนะครับ รอบไลฟ์สดที่291นะครับบัตรราคา100 บาท แล้วก็ รอในกลุ่มนะคะ ของวันที่13ซื้อล่วงหน้าขอบคุณครับ สถานที่จัดงานนะครับณบริเวณข้างวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่องไกลๆนะครับบอแต่งหน้าอยู่เนาะโอเค อันนี้ก็น้องพีกำลังขึ้นแต่งหน้านะครับ น้องอ่านแต่งหน้าสวยมากขอบคุณครับรอในกลุ่มแล้วจากสกลนครขอบคุณครับ อันนี้ก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ระยะอยากได้นะมันล่องเท้า
โปรโมทขายบัตรหน่อยครับ
ฮะ
โปรโมท
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ช่วย
ค่ะซื้อค่ะซื้อค่ะเห็นปุ่มไหมคะข้างล่าง
ด้วย เออคลิกลิง
คลิกลิงก์ลงไปเลยค่ะ
ซื้อบัตรวันนี้แถมส้มไข่ปลาฮอสซี่ไหม
บอรูป
ต้องขายปลาก็จะซื้อเราขายของด้วย
ครับบัตรออนไลน์ราคา100 บาทนะครับหน้างาน Walk in ฟรีนะครับแต่อาจจะมีค่าเครื่องดื่มนิดหน่อย
ถูกต้องค่ะรีบมาเลยนะมันจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะคะ วันนี้หน้าเริ่มยุบลงนิดหน่อยแล้ว วันนี้มีแพรวพราวสองคนนะจะบอกให้
หรอ
เดี๋ยวรอดูถ้า ไม่ซื้อบัตรก็ไม่รู้ เห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วนะครับ มาโน้นนะครับกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ น้องค่ายฝนตก น้องพีมาด้วยมาครับเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดี user ใหม่ที่เข้ามาดูอุ้ย user ใหม่แล้วกัน ดีเจคำครับ วันนี้น้องบูมก็มานะคะน้องบูมแฟนบอบาบอ
ไม่ได้หลงเพลงนี้แล้ว
เมื่อวานได้ข่าวว่าให้ดอกกุหลาบน้องเฟอร์บี้เหรอครับ ให้ดอกกุหลาบน้องเฟอร์บี้เหรอ ไม่รู้อ่ะที่แม่ได้นั่งดอกหักหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมแปลว่าลูกค้าซื้อให้น้องเฟอร์บี้นะ วันนี้พลอยสวยไม่มาเหรอ ครับแม่
แบบต้องบูมนะ
น้องพลอยสวย น้องพลอยสวยน่าจะตามมาที่หลังเนาะ พี่โอ น้องพลอยมาไหม พลอยสวย มานะครับเดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะครับ นักร้องใหม่หรอใส่ชุดสีชมพูนักร้องใหม่อยู่ข้างๆนางเอก อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อหรือว่าใช่ปะ <laughs> ตรงเหน่งเสื้อสีชมพูพี่อะไรเขาชื่ออะไรอ่ะ น้องพลอยสวยค่ะ วันนี้มีศิลปินรับเชิญเหรอ ชื่ออะไรวิริยา ไม่เสื้อสีชมพูอ่ะใช่ไหม
ไม่หยังล่ะคุณเด
ขันที่เป็นกะลีอีหลีใส่สุดใดมันก็เป็นดอก
แม่
เบื้องแต่กูนี่เพียงใส่สุดรับไปได้กูก็หารอถี่อยู่ว่าเศร้าอยู่
เหมือนไหมครับคุณแม่ เหมือนแพ้ผ้าหรือเหมือนกะลีเบ้าดีๆเด้อ ลูกว่าทางไหน
ว่าจังได
เหมือนกะลี โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันบอดขาโอ้ยหากิน
ว่าจังไหนเด้
บอดขึ้นโหลดต่ำแถมมึง
นี่ลานาบอดไปเห็นมาเกาหลีโซบอเขาด่ากูมาขึ้นในซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ย แต่สะพอละเป็นเนาะ
ไปยัง
อาซุมอยู่ทั้งหนากล้องหนานั่นเขาแห้งดามาด่าหยังอยู่
อันนี้เงินสีนาติแม่ ให้กะลีโอ้ย อยากจะบอกว่า โบราณเขาเคยกล่าวไว้ว่า
ว่าจังได
มีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คันสิคะ
<laughs> อาจารย์สี่สะฮอต
เอาจากไหนเด้
โอ้บ่เป็นฮอต อาจารย์สี่สะบอด
ไปไหนเธอ
กลับบ้านมืออื่น
ไปจังไหน
ให้คอยขี้หีเจ้ากลับ
ไม่เป็นคำเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบซื้อบ่
ตามจริงสรีระการแต่งตัวหรือว่าสไตล์เนี่ยเราทำยังไงเราก็ไม่ผิดหรอก ถ้าอยู่ในโลกที่เจริญแล้วอยู่ประเทศที่เจริญก็สมองก็ควรเจริญไปกับประเทศนั้นด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ด่าได้ผมมีคำด่า
อันกูงึดอย่างหนึ่ง
เดือนอย่าง
อันซุปช่วงนะแม่
ตัวมาอย่าง
กูขอได้บ่
ขอมาอย่าง
ที่ท่วงเขาคือจังสันคือจังสี่เขาแต่งตัวจังสันจังสี่ขอลองเถอะ
ป้า
อันขอให้คำพวกนั้นหลุดออกมาจากคนที่สวยอีหลีได้บ่ ซุปหนาคือกบไซวีกนี่พักก่อน
อีหยังก่ออีไอ อีหยังก่อว่าจากเสียงยังเป็นเสียงยังเนาะจู เออได้โอ้จับหอยได้บ่ ไม่ใช่นี่นะมาแต่นี่มนต์รักอยู่ด้วยนี่ ไปรู้เลยเอามาใหญ่ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ก็ที่เป็นหอยง่วงสร้างตัวเนาะ กินหัว
บ่แม่นขนขาได้จะมาทวง
แม่หยังบอด
ถุงน่องขนสัตว์นะคะ
ลูก
เคยเห็นบ่
สะพอมันล่ามขึ้นมาสูงข้างนอกถุงน่องจัง
บอแม่
อีหยัง
อันนี้งามนะบอนี่
ฮะ
อันนี้งามนะบอนี่
งามแล้ว
เพราะว่าเป็นคนอคติน่ะนะ
โอ้ อันที่อคติกับผู้ใดกระซองกระจุกเบิ้งกระลูกนาเจ้าของไงลูก
ผู้ละคนเพิ่นมาได้แม่
ว่าจังใด
ว่าจังไหนคะ
เฮ้ยใส่ฟิลเตอร์ก็ไม่สวยหรอกผู้ละคนใส่ก็ยังบ่งามอยู่นั่นน่ะนู่นหรอเงิน
เด้เด้
เออ
บอได้ยินข่าวว่ามีนักดนตรีมาใหม่
แมนบอ
มีผู้ไหนเนี่ยสวัสดีค่ะอาจารย์ อย่าบอกกล้องสิบ่เห็น สวัสดีอาจารย์มือเบสด้วยนะคะ
โอ้ย
อัดขอถามแน่
นี่หยัง
อาจารย์นักดนตรีผู้ใดตีนยันกูลงเวทีเหมือนกัน
บ่จ้าเจ้าของตกเองจ้า
อันบ่แม่นแพ้วพราวเด้อค่ะเด้อ
มันหยัง
ฮ็อตซี่เองค่ะ แต่ว่าเห็นเพิ่นใส่สูทคือเป็นตำหมันไปอยู่เกาหลีก็เลยอยากใส่น้ำเพิ่นซื้อ แม้แต่สเตนก็ถอดออกจากกี่ให้ได้นี่
ตอนแรกกูว่ามันข้าวเขาลบกันอยู่ชายแดนดังแล้ว
ไม่ใช่ไหนยาย
แพ้ผ้าใส่สุดนี่ไปนอกดังกว่า
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดลูกขอเสียงคนหักแพรวพราวแสงทองแน่ค่ะ เอาหลายอยู่ตัวละเนาะ
เออฮักกันแพ้กันครับพี่น้องครับผู้ใดบ่ฮักกับตามแม่มัน
<laughs> ส่งต่อผลงานเพลงต่อไปจากศิลปิน